Hello Patchy How are you? I can't go right. หมาก็มาเฝ้านะ หมาอยากกินบิสกิตด้วย
ขออภัยในความอันเสื้อมีขนหมาเต็มเลย แล้วก็วันนี้มันหนาวนะเพื่อนๆ ถึงบ่ายสองนู่นถึงจะมีแดด โอเค Go take the weed out. นี่ถอนออกเลยตรงนี้เอ้ยถอนง่ายอยู่นี่อ๋อตายมาแล้วอันนี้ It's small มาละ Thank you, Corey. ถอนหญ้านะเพื่อนๆนะ ถอนหญ้าให้บ้านแม่ย่านะคะถอนตรงนี้ ลูกบอกว่าต้องเอาตรงนี้ออก Corey, you want this mommy to clean this area? Mm. Better? Like that better?
No.
เอาไปไหนแล้วลูก That too close. I cannot see my face then. <laughs> Thank you. You guys need go in. We make a video clip. It's gonna take a while. <laughs>
Yeah, you're all right. I don't, I don't want to be honest.
Thank you, Corey. Is that better to do this area? Why?
More.
Need more. Take it out more. Okay. นี่ถอนหญ้าอ่ะเดี๋ยวเราจะถอนหญ้าตรงนี้นะ It is flower. Kevin, it is a flower or
Kevin, what is this?
Uh, oh, I don't know.
No, well,
I don't know.
maybe not.
I don't think so. Best check with your mum.
Assume that not a flower then.
I wouldn't have thought so.
ถอนหญ้า Thank you, Corey. <laughs> Leave it on the, on the path. Where are you going?
I'm, I'm,
Them look, them flowers.
Them flower.
no, it's all right, yeah. I'll go and have a look in the shear. He wants to see if there's any shear.
What shear? What is shear?
He wants some shear.
All right.
See if there's some for you.
โอ้ย ต้องใช้เวลาเยอะนะ ว่าจะทำพัดตรงให้มันแบบสวยๆนะ
What? From your ear.
Oh, on his ear. Yeah.
Yeah, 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 yeah,
โอ้ยถอนไม่ได้ เอาถอนหญ้าให้แกทำไมมันหยุดอ่ะ นี่เพื่อนๆได้แล้วนิดนึง Oh my goodness, it's harder than what I thought. Can you <laughs> Chloe, can you move out, please?
You doing, you doing the edges?
Ah, yeah.
There's a better tool to do that.
Where?
I don't know if the, your dad should have one somewhere. Yeah, there's a, there's a, make it easier.
That's alright. I will just do that from there.
Don't make me go.
That one.
Oh, yeah.
What are you doing with that big thing? No.
Ah! Corey is poo poo here.
What borrow them?
Yeah.
Huh?
The poo poo there.
Oh, Dad, can you get that poo away?
Oh, it is, yeah. I'll just, I'll get something to get that.
Where's Daddy going?
Daddy อยู่ที่ทำงานไงหนู Daddy at work. Uncle Kevin put the two in the car. See? Better. Look, Corey.
Huh?
Nice edges.
You got the, you getting the, there's, there's a better tool to do that. The edges, isn't there? Has Dad got one? I've got one of those.
หลังจากนี้นะคะเพื่อนๆ ไมโครโฟนแบตหมดค่ะ ก็เลยไม่ได้มีเสียงนะคะ แล้วแม่ย่ากับน้องชายสามีก็ไปเอาเครื่องมือที่จะตัดขอบหญ้ามาให้ อันนี้นะคะเพื่อนๆ ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็ใช้เท้าเหยียบเหยียบลงไปแล้วก็งัดขึ้น คืออันนี้ก็ง่ายง่ายกว่าใช้พลั่วเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ทำง่ายๆ แล้วดินมันไม่แข็งด้วยนะคะ ช่วงนี้ดินมันนิ่มเพราะว่าช่วงก่อนหน้าก็คือฝนตกนะคะ ก็เลยทำง่ายๆนะคะ ขอบอันนี้ก็คืออยากจะทำให้นานแล้วนะคะ เพราะว่า แม่ย่าตอนนี้แม่ย่าก็ เดี๋ยวลื่นนะคะ เดินแกเดินขาแกไม่ค่อยดีนะคะ ถ้าเอาขอบอันนี้ออกแล้วก็เอานี่ค่ะลูกชายก็ช่วยด้วยนะคะ <laughs> ทุกคนก็ช่วยกันนะคะเพื่อนๆ จะได้เสร็จเร็วๆนะคะ แต่ว่าคือ ตอนหลังก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะถ่ายคลิปพวกเธอเข้าไปในบ้านเถอะนะคะ ให้ลูกชายไปดูทีวีกับแม่ย่านะคะ ทุกคนก็ เข้าบ้านนะคะ ก็อันนี้ทำไม่นานนะเพื่อนๆแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ แต่ว่าไอ้ขนขนเศษหญ้าอันนี้ไปทิ้งเนี่ยหลายรอบนะคะ เพราะว่ามันมันหนักมากนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แล้วก็แกะออกแงะออกนะคะเพื่อนๆ ทำเนี่ยค่ะ เครื่องมือนี้นะคะ ก็เสียบลงแล้วก็งัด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 ขึ้นนะคะเพื่อนๆง่ายๆนะแป๊บเดียวไม่เหนื่อยนะเพื่อนๆนะ แล้ววันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ กำลังดีเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ได้อากาศบริสุทธิ์ด้วยนะคะ ได้ออกกำลังกายด้วย เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะตัดต้นไม้ข้างบนให้แกนะคะ เรามีเครื่องมืออีกอันนึงนะคะ ของฝรั่งนะคะ ทริม เป็นแบบ เหมือนไม้ไม้ยาวๆ แล้วก็มีตัดที่ปลายไม่รู้เรียกอะไรนะคะ <laughs> เครื่องมือฝรั่งก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ก็เลยบอกให้ทุกคนเข้าไป นั่งดูทีวีในบ้านนะคะ เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วก็จะตามเข้าไปนะคะ แต่วันนี้อากาศดีแต่พรุ่งนี้ก็จะหนาวอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็ทำไปนะคะ เพลินมากเลยนะเพื่อนๆ ช่วยคลายเครียดด้วยนะคะ ทำสวนเนี่ยนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปได้ไม่นานนะเพื่อนๆนะ แบตก็แบตมือถือก็หมดอีกนะคะ ก็คือตอนเสร็จแล้วก็คือไม่ได้มีวิดีโอคลิปนะเพื่อนๆ มีแต่เป็นรูปถ่ายให้ดูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคราวหน้าถ้าไปอีกนะคะ จะถ่ายวิดีโอคลิปนะคะ แล้วก็จะจะ make sure นะคะว่าว่าแบตเตอรี่เต็มนะคะ จะได้ถ่ายแบบ เออเยอะๆหน่อยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เอ่อกดลงไปนะคะ กดลงไปกดแล้วให้มันเป็นแนวยาวนะคะ กดไปเรื่อยๆนะคะ ตามขอบนะคะ ส่วนแม่ย่าก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ตรงหญ้าก็ทำนิดเดียวนะคะ แล้วน้องชายสามีก็มาตัดหญ้าให้ทุกๆ สองสาม อาทิตย์นะคะ ก็มาตัดหญ้าให้นะคะ ถ้าช่วงไหนฝนตกนะคะ หญ้าก็จะยาวเร็วหน่อยนะคะ เนี่ยอาทิตย์ก่อนแกเพิ่งตัดไปนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าอัน ต้องเวลาถ้าจะตัดหญ้าต้องรอให้อากาศมันแห้งๆนะ ไม่งั้นมันจะเปียกจะแฉะจะตัดลำบากนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ